การวิเคราะห์โพแทสเซียม ขั้นตอนที่ 1 ตักดิน แล้วใช้ที่ปาดดิน ปาดดินให้พอดีกับปากช้อน ขั้นตอนที่ 2 เทดินลงในหลอดเขย่าน้ำยาสกัดโพแทสเซียม ขั้นตอนที่ 3 เขย่าแรงๆ 1 นาที ขั้นตอนที่ 4 เปิดฝาตั้งทิ้งไว้ให้ดินตกตะกอนใส ขั้นตอนที่ 5 ดูดสารละลายส่วนใส ปริมาตร 5 มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดทำปฏิกิริยาโพแทสเซียม ขั้นตอนที่ 6 เติมน้ำยาโพแทสเซียม 1 ลงในขวดทำปฏิกิริยาโพแทสเซียม ขั้นตอนที่ 7 เติมน้ำยาโพแทสเซียม 2 ลงในขวดทำปฏิกิริยาโพแทสเซียม ขั้นตอนที่ 8 เขย่าและอ่านค่ากับแผ่นเทียบสีโพแทสเซียมทันที โดยอ่านค่าจากจำนวนเส้นที่มองเห็น